แจกแผนเที่ยวตุรกี 7 วัน 6 คืนวันที่ 6 และ 7 ที่เมืองอิสตันบูลกัน เซฟและเที่ยวตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ คืนที่ 3 เราก็ยังนอนที่เฟมกาลาตาโฮเทล มีอาหารเช้าให้ด้วย เดินมาโซนกาลาตาทาวเวอร์พามากินชีสเค้กราดช็อกโกแลต เมนูขึ้นชื่อของที่นี่เลยอร่อยมากทุกคนต้องมาลองนะชีสเค้กนุ่มๆละลายในปาก เสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวในเมืองกันต่อค่ะ เติมเงินในบัตรอิสตันบูลคาร์ดตู้จะมีอยู่ทั่วไปตามสถานีเลยใช้ได้กับรถบัสรถรางเรือรถไฟ เริ่มแรกเราไปที่โซนทักซิมสแควร์กันเลยค่ะ มาโซนนี้ก็อย่าลืมถ่ายรูปหรือขึ้นรถ tram กันด้วยนะคะ พรุ่งนี้เราจะบินกลับแล้วแล้วก็แวะซื้อของฝากกันด้วย ขนมหวานบัคคาวาของขึ้นชื่อที่ตุรกีแป้งพายกรอบๆด้านในจะเป็นถั่วพิทาชิโอ ไปต่อกันที่โซนบาลัตตึกสีพาสเทล โซนนี้ร้านอาหารและขนมราคาถูกนะคะ ตกเย็นแล้วเราไปทานข้าวที่ร้านดังคือเซเว่นฮิลส์ร้านอาหาร rooftop ที่มีวิวถึง 3 วิวเลยค่ะ ดูแม่น้ำฮาเคียโซเฟีย ทุกคนสวยเหมือนภาพวาดเลย และก็อีกมุมหนึ่งจะเป็น Blue Mosque นะคะ ราคาอาหารรสชาติและการบริการถือว่าใช้ได้เฉลี่ยประมาณคนละ 1,000 บาท สรุปภาพรวมของการเที่ยวประเทศตุรกีเนี่ยกิ้งว่าค่อนข้างปลอดภัยมากเลยนะคะถ้าเมืองหลวงอย่างอิสตันบูลเดินทางสะดวกมาก ค่าครองชีพอยู่ที่ประมาณปานกลางค่อนไปสูง มื้อนึงถ้าเข้าร้านอาหารจะไม่ต่ำกว่าพันนะคะ คลิปหน้ากิ้งจะมารีวิวค่าใช้จ่ายทั้งหมดของทริปนี้กันค่ะ